ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็ แฟนๆสูตรเด่นพารวยครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เป็นสูตรเลขวิ่ง สองตัวมาตัวหรือว่า3ตัวมาตัวนะครับบางทีก็เข้า2ถึง3ตัวก็มีนะครับ ก็มาดูเป็นแนวทางนะครับสูตรของเราก็เดินดีมาก็ใช้ได้นะครับก็ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ลงคลิปให้สมาชิกได้ทำได้เอาไป พิจารณาได้เอาไป ก็เลย ลงเป็นเลขวิ่งซะก่อนเนาะ2ตัวมาตัวนะครับให้สมาชิกได้เอาเป็นแนวทางนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมคำเตือนนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อการบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูงให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอให้สมาชิกแล้วก็ ท่านที่ติดตามช่องของเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับสูตรของเราก็ทำ ก็คงจะไม่ยากเนาะ สูตรของเราก็เลขที่ออกมาครับ272ล่าง18นะครับเราก็ใช้2มาวาง ไม่ใช่นะครับ2บวก2ได้4นะครับ2บวก2ได้4 2ตัวนี้นะครับหลักหน่วยบนนะครับเราบวก4ไว้ก็เป็น6นะครับมาบวกกับ6ก็เป็น4แล้วก็0นะครับ406ครับมาตัวนะครับเลขที่ออกมานะครับนี่เรายกมาไว้ตรงนี้นะครับ406นะครับเลขที่ออกมานะครับก็579ล่าง14ของเราเข้าที่เลข4นะครับ แล้วต่อมาครับก็เหมือนเดิมนะครับ5บวก9ได้4นะครับ9บวก4คงที่นะครับได้3นะครับ4กับ3บวกได้7นะครับเลขที่ออกมาคือ4กับ7นะครับ เลขที่ออกมา9 7 2ล่าง4 5นะครับเราเข้า4กับ7นะครับ แล้วต่อมาครับ9กับ2บวกได้1นะครับบวกกันได้1 2บวก4คงที่ได้6นะครับ1กับ6มาบวกได้7กับ1 6 7 1เราได้1 7ครับตัวเน้นๆวันนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะเข้ามาทั้ง3ตัวนะครับ เลขที่ออกมานะครับ8 6 1ล่าง1 7นะครับเราเข้า1 7 6ได้3ตัวนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติที่เข้ามานะครับ ก็ เดินดีมาตลอดนะครับบางทีก็เข้า2ตัวบางทีเข้า1ตัวบางทีเข้า3ตัวเงี้ยนะครับ ก็มันดูเป็นแนวทางนะครับ ครับดูต่อนะครับจาก750แล้วก็เข้าที่7ครับ750หลังจากนั้นมา750แล้วก็เข้าที่เลข9นะครับ แล้วก็เสร็จออกมาแล้วก็เข้า ที่เลข3ต่อมาแล้วเข้า2กับ7ต่อมาแล้วเข้าเลข5ต่อมาแล้วเข้า71นะครับเลขที่ออกมาก็761เราเข้าที่ เลข7กับเลข1นะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเราก็คำนวณออกมาก็คือ เลขที่ออกมา761ล่าง57นะครับเราได้มาก็7บวก1ได้8นะครับ1บวก4คงที่ก็ได้5นะครับ5กับ8บวกกันได้3นะครับ เราก็ได้5 3 8นะครับเลข มี3มี5มี8นะครับ เลขที่ออกมานะครับเลขที่ออกมาคือ เลขที่ออกมาคือ258ล่าง82นะครับ แล้วก็ต่อมางวดนี้นะครับงวดนี้วันที่16ธันวานี้นะครับ เราก็ได้ดังนี้นะครับเราได้0 2กับ2นะครับตัวเน้นๆคือ0นะครับ ครับงวดนี้เราได้0 2 2นะครับ ก็เป็นเลข ก็น่าจะมี0กับ2มาตัวแต่ผมชอบนะ ผมชอบคือเลข0นะครับ ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับบนล่างนะครับเป็นหลัก10หน่วยบนล่างไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับถ้าเป็นหลักร้อยมาก็แสดงว่าเป็นเลขที่ไม่เข้านะครับ วันนี้ก็ อย่าลืมนะครับวันที่16ธันวานี้นะครับเราได้0กับ2นะครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเลขวิ่ง2ตัวมาตัวนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนัก ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับก่อนจะซื้อลอตเตอรี่สักใบก็อย่าขาด0กับ2นะครับอย่างน้อยก็มา1ตัวนะครับอย่าลืม0นะครับ0มา ก็ 99.9% นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ